จังไดบัดถ้า
ถึงแล้วมิดฮันเตอร์นะครับ นี่ครับ
เขาบอกว่าสั่งสั่งเลยสั่งเลยแต่เขาเขาให้จ่ายเงินเนี่ยเห็นไหม
<laughs> เว้ยกลับเลยใช่ไหม <laughs> มิดฮันเตอร์ อ๋อดีครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ
มากันกี่ท่านครับ
มากันแปดใช่ลูกศิษย์ผมไหมนี่
แปดท่านนะครับ ได้ครับ
ทำไมลูกศิษย์หน้าตาแปลกๆแล้ว <laughs> สวยขึ้นเลยจำไม่ได้เลย
ครับ
ดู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 ตาเพิ่นนะดูสายตาเพิ่น
เดี๋ยวผมพาไปนั่งที่โต๊ะ
เออยังไง
เปิด
อ๋อโอเค
เพิ่นต้องแต่งแต่งหน้าแบบนี้บ่
ก็แต่งวันนี้ค่ะ
เหรอแล้วตาล่ะใส่คอนแทคเลนส์บ่
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเค
ไอ้นั่งนี่แหละไอ้นั่งนี่ถึงแล้วอ๋อในห้องน้ำ
อันนี้บ้านเขาอยู่อยู่หน้าบ้านผมเลย
ครับผม
กลับไปก็ไปไล่พ่อฟัง
ขยันมากครับอาจารย์
เออ
มาวันแรกนี่คือสู้เต็มที่
อ่านี่เขาบอกว่าอยู่เนี้ยสนุกดีสนุกสวัสดิการดีด้วยว่าสวัสดิการดี
ช่วงแรกเป็นเป็นสาขาแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่อ๋อ
มันยังแบบไม่มีต้นฉบับต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยตอนเปิดลูกค้าเยอะมาก
เออ เออ
แต่น้องของคนนี้ใจสู้มาก
นี่น้องก็เก่งแล้วนะ
ครับเป็นกำลังหลักของผมเลยครับอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากเลย
ลูกค้ามาเนี่ยมาถามหากิ่งกับการบ่อยมากน้องอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ใช่ครับ
ก็จบไปแล้วก็น้องก็มาทำงานที่นี่ต่อเลย
จองตัวไว้แล้ว
จองตัวไปแล้วเออ
ให้จะอยากให้ย้ายมาอยู่กรุงเทพเลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเช่าห้องให้อยู่ข้างหลังฟรี
เออโอ้โห <laughs> เจ๋วเลยเจ๋วเลยอืม
<laughs>
พี่ไข่ดำซอสพริกไทยดำ
ครับนะ
ตอนนี้นักศึกษาฝึกงานกำลังแนะนำรายการอาหารให้กับแขกนะครับแขกได้หน้าตาเหมือนอ่าหน้าตาเหมือนเราโคราช <laughs> แขกหน้าตาเหมือนเราเออตอนนี้ทีมงานวิไลโซช่างกำลังมาทานเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
หมูทะค่ะครู
หมูกระทะ
ใช่ค่ะ
เออหมูกระทะนะเออเออโอ้มีให้เลือกเพียบเลยนี่ถูกใจครูปื้มอืมน่าทานทั้งนั้นเลย
จะครบพอดีเดี๋ยวเราไปนั่งฝั่งนี้
น้ำมะนาวแก้เลี่ยน
ไม่ต้องรอ
นี่นะครับทานเสร็จแล้ว ยังเหลืออีกนี่คุณนิด โอ้
จ๋า
โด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 
คุณศราวุธช่วยด้วย
เบื้อง เบื้องหลังเบื้องหลัง โดโดโด หนึ่งสอง อ่ะไลค์ครับไลค์หนึ่งสอง ครับขอบคุณ